สวัสดีค่ะ ขวัญเจ้าของร้านทองสวยนะคะ เคยสงสัยไหมคะว่ากรอบทองอิตาลีที่เราใช้อยู่อะแท้ไหม วันนี้ขวัญพาพี่ๆมาเช็คค่ะ ว่าเราเช็คกันตรงไหน เบื้องต้นสามารถเช็คที่บ้านได้เลย ใช้ครีมแบบนี้เห็นไหมคะ อันนี้ขวัญเช็คกับกรอบเต่าสุขใจงานลงยาของที่ร้านนะคะ เห็นไหมคะพี่ๆ อันนี้ไม่มี stand-in นะ ถ่ายจากงานจริงหน้าร้านเลย บีบกันเห็นเห็นเลยเห็นไหมคะ กรอบอิตาลีเรามีความนิ่ม เก้าสิบสองถึงหนึ่งร้อย เอช วี ซึ่งใกล้เคียงกับทองคำ เก้าสิบ เลยค่ะ หากพี่ๆคุณลูกค้ากำลังหากรอบพระเนื้อทองอิตาลีรุ่นไหนสอบถามเข้ามาหาขวัญได้เลยนะคะ ขวัญมีหน้าร้านเปิดมาขายกว่า เก้า ปีค่ะ มีบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งานค่ะ ขอบพระคุณนะคะ